สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม RoV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง RoV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรม Premier Pass นั่นเองนะครับคุณผู้ชมว่าอันนี้เนี่ยคุ้มหรือเปล่า น่าเติมหรือไม่นะครับโดยเวลาของกิจกรรมนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันนี้วันที่ สิบแปดนะครับถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ราวๆ เก้า วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะเพื่อเป็นการไม่รอช้า เราก็ไปดูกันเลยนะครับบริพาร์นี้นะครับซื้อนะครับหนึ่งซื้อ หนึ่ง อันเนี่ยราคา หกสิบเก้า คูปองนะครับซื้อแล้วเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้รับไม่ใช่มีโอกาส คุณจะได้รับคัมภีร์ขั้นสูง ห้า อัน แล้วก็เลือกรับ หนึ่ง skin นะระหว่าง skin ของไบรท์มูราดแล้วก็ skin ของสกัดนะครับตามรูปเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับก็แต่ว่ามันต้อง login รายวันด้วยนะครับของรางวัลหลักๆเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับก็คือคัมภีร์ขั้นสูง ห้า ชิ้น แล้วก็ skin อีก หนึ่ง อันนะครับแต่ว่า skin เนี่ยเป็น skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin นั่นเองนะครับก็ถามว่าคุ้มไหมส่วนตัวผมคิดว่ามันก็คุ้มอยู่แล้วแหละครับเพราะว่าแค่คัมภีร์ขั้นสูงเนี่ยห้าอันก็ สามสิบ สามสิบ คูปองแล้วเนาะนะครับก็หมายความว่าคุณเนี่ยได้ skin ในราคา สี่สิบ คูปองนะครับถ้าถามว่าคุ้มไหมก็เป็นราคาเฉลี่ยของมันนะครับราคาเฉลี่ยของมันเลยนะครับแต่ว่าผมมีวิธีการซื้อ Premier Pass ให้คุ้มด้วยนะครับวิธีการซื้อ Premier Pass ก็คือเราเนี่ยก็ทำการเติมแบบนี้นะครับแล้วก็ซื้อเป็น skin Premier Pass เราจะได้เป็นตาเชิญ skin มาใช่ไหมพอเราได้ตาเชิญ skin เสร็จแล้วนะครับเราอย่าเพิ่งเปิดนะครับให้เราเนี่ยลองดองไว้ก่อนนะครับดองไว้เยอะเลยนะครับเพราะว่า skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin เนี่ยมันจะมีประโยชน์ที่สุดตอนไหนรู้ไหมครับทุกคน ตอนที่เราซื้อกล่องนี่นะครับโดยกล่องเนี่ยจะเป็นกล่องแบบไหนครับพี่กล่องเป็นกล่องแบบนี้ครับไปที่ร้านค้า ผมเปิดเสียงไว้แล้ววะแล้วก็ไปที่ item นะครับแล้วจะมีเนี่ยปองกล่อง skin ถาวรอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวซื้อดอกมะลิก่อนมีคนบอกมาว่า พี่ลืมซื้อดอกมะลินะครับ <laughs> ก็ซื้อไปแล้วโอเคนะครับก็จะเป็นพวกกล่องเนี่ยกล่อง เก้าสิบเก้า คูปองเนี่ยโดยพวกกล่อง skin ถาวรพวกเนี้ยราคามันจะถูกใช่ไหม แต่นะครับมันจะเป็นการสุ่มหนึ่ง skin ที่คุณยังไม่มีนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าสมมติคุณมี skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin ครบแล้วในหนึ่งร้อยคูปองเนี่ยคุณจะได้แต่ skin ที่มีเอฟเฟกต์ skin ทั้งนั้นเลยนั่นเองนะครับนี่ไงมันคือข้อดีของพวกกล่องราคาถูกพวกนี้นั่นเองนะครับตามนี้เลยนะครับสมมติเนี่ยผมไม่มี skin ของแกล็ก skin เนี่ยทีนี้ผมมีผมเติม Premier Pass มาเสร็จปุ๊บนะครับแล้วเราเนี่ยก็ได้อ่าสมมติตอนนั้นเนี่ยมี skin แกล็ก skin นี้มาพอดีผมก็ทำการ ซื้อไอเติม Premier Pass มาก่อนเสร็จปุ๊บผมก็พอถึงกิจกรรมเนี่ยผมก็เลยทำการเปิดเพื่อรับ skin ของแกร็กเสร็จปุ๊บแถบเนี่ยคือ skin ที่มีเอฟเฟกต์ skin ทั้งหมดเลยผมเปิดมาแค่หนึ่งร้อยคูปองแต่ว่า skin พวกเนี้ยคุ้มๆทั้งนั้นเลยนั่นเองนะครับถามว่าประโยชน์ของมันก็มีประมาณนี้นั่นเองนะครับหรือว่าเป็นพวกกล่องที่ราคาสูงกว่านี้นะครับพวกหนึ่งร้อยคูปองเนี่ย skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin เนี่ยก็จะอยู่ตามนี้เลยนั่นเองนะครับหรือว่ากล่องอื่นๆกันก็จะมีในอนาคตมาขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าถามว่าสูตรนี้พี่เอามาจากไหนนะครับก็เอามาจากช่องแชทนะครับพวกคุณโจเซฟโจสตาร์คุณบอลวิชวิทย์อะไรพวกนี้นะครับที่เขาคอมเมนต์บอกสูตรต่างๆในการเปิดนั่นเองนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับว่าอันนี้ของผมนะครับมันแม่เป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ก็มียี่สิบหกแล้วนะที่ผมต้องการนี่คือห้าสิบนะครับห้าสิบอันเนี่ย เอาแค่ห้าสิบพอเดี๋ยวอีกสิบสี่อันเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปนึกเอา เพื่ออนาคตมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆมานะครับเราก็จะได้ทำการแลกเลยนะหรือว่าผมจะเอาบัตเตอร์ไฟดีนะนะครับต้องดูอีกทีนึงนะครับว่าจะเอา skin ไหนนะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วตอนนี้เนี่ย อาร์ วี Creator ครับเขาส่งอันนี้มาแล้วนะครับเป็นคูปองที่ผมได้ลงคลิปสม่ำเสมอนะเป็นอันดับสองนะอันดับสองมันเป็นสามร้อยคูปองอันดับหนึ่ง ห้าร้อยคูปองนะครับถ้าถามว่าอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามเนี่ยเขามีแจกแค่สามรางวัลนะครับพี่ไม่ใช่นะครับแต่ว่ามันเป็น อันดับเนี่ยคืออันดับหนึ่งก็มีประมาณห้าคนอันดับสองก็มีประมาณสิบ ยี่สิบคนอะไรไม่อันดับสามก็มีประมาณสิบคนอะไรวันนี้นะครับมันก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันนะครับสำหรับคนที่มียอดวิวเยอะ นั่นเองนะครับตอนนี้ก็มีคูปองประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คูปองแล้วนั่นเองนะครับในอนาคตจะมีพวก skin ของเซริก้ามาด้วยนะครับแต่คาดว่าจะเป็น skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin นั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยมีคนมาบอกผมนะครับว่า ผมเห็นในคอมเมนต์อยู่คุณเจนิสบอกว่ามันจะมี skin แวนมาพรุ่งนี้ใช่ป่ะเป็น skin แวนคล้ายๆหนังจีนนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับโอเคเราไปดูกันเลยว่า ใครดูคลิปเราจบกันบ้างนะครับโอเคครับมาดูกันเลยว่าใครดูคลิปเราจบกันบ้างนะโดยวันนี้ผมทำการลงไปสองคลิปเนาะถึงยอดวิวจะไม่เยอะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับสวัสดีคุณโจเซฟด้วยนะครับสี่สิบหกนะครับมันมีดอกมะลิที่ใช้เงินซื้ออยู่นะครับดอกละห้าร้อยเหรียญนี่ไงผมก็เห็นคอมเมนต์คุณโจเซฟแล้วผมก็ซื้อไว้เรียบร้อยนะขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับคุณโจเซฟนะครับสวัสดีคุณบอลวิชริตด้วยนะครับวงแหวนมันแม่เห็นกรอบโปรไฟล์แล้วไม่ค่อยสวยนะครับวิวับนิดเดียวเองไม่ค่อยว้าวนะครับส่วนแรก skin ก็แพง เกินราคาที่เป็นคูปองอีกครับนะครับนอนเยอะนะครับเพราะผมนี้เสียงเปลี่ยนแล้วด้วยถ้าไม่ไหวก็ต้องก็ไม่ต้องลงคลิปครับยังไงผมก็รอดูอยู่แล้วเป็นห่วงนะครับขอบคุณสำหรับคุณบอลวิชริตมากนะครับผมเรียกว่าเป็นห่วงกันตลอดแล้วก็บอก trick ดีๆกันตลอดนะครับคุณบอลแล้วก็คุณโจเซฟด้วยนะครับสุ่มกิจกรรมคลิปที่แล้วหน่อยครับเหมือนจะสุ่มแล้วหรือเปล่านะครับสุ่มกิจกรรมเป็นกล่องหรือเปล่านะครับถ้ากล่องถ้าเป็นกล่องเนี่ยมันจะสุ่มถึง skin ที่ยังไม่มีเนาะ สวัสดีคุณเจนิสด้วยนะครับเสียงอู้อี้มากเลยนะครับเพราะคนได้เยอะนะครับน่าจะเป็นหนักเลยนะครับก็อันนี้ถือว่าผมคิดว่าเบานะนะครับรอบที่แล้วที่เป็นเนี่ยโอ้โหหนักกว่านี้อีกนะครับแต่ตอนนั้นโชคดีที่แบบว่ามีแฟนอยู่ <laughs> ก็เลยมีได้ว่ามีคนดูแลตอนนี้อยู่คนเดียวก็เลยเซ็งๆนิดหน่อยนะครับมันแบบว่านอนตื่นมาก็ เชี่ยมันอู้อี้อ่ะก็ขี้เกียจลุกพอไปลุกมันก็แบบมันก็เดิน slow สเลอะไรมัน slow life อ่ะเข้าใจปะ สวัสดีคุณชลธารด้วยนะครับ สี่หก สวัสดีคมกิจด้วยนะครับ สวัสดีคุณซีเนโร่นะครับ สวัสดีคุณอาร์โทเรียด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เรียกได้ว่าเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมก็หายแหละ น่าจะไม่หนักหรอกนะครับ ช่วงนี้ก็โควิดเนี่ย ถ้าไม่โดนตัวเต็งนะ ผมไม่รู้ว่าผมไปเจอโควิดตัวเต็งหรือเปล่านะครับ หายไวนะครับ ซึมเลยคลิปนี้ สวัสดีคุณเอ็ดนิวด้วยนะครับ แหม ผมก็ซึมทุกคลิปหรือเปล่า โถ่เอ้ย สวัสดีคุณวันวชิริตด้วยนะครับ กิจกรรมสามคูปองเกลือครับ แนะนำว่าซื้อเป็นคูปองดีกว่า หรือไม่ก็เราลดราคาดีกว่าครับ เผื่อสุ่มไปแพงกว่าซื้ออีกครับ เพราะการเปลี่ยนแปลงบ่อยยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะขอบคุณมันวชิริตด้วยนะครับ สวัสดีคุณชลธารด้วยนะครับ หายไวๆครับ เอ้ย รู้ได้ไงเนี่ย อันนี้ดูไอคนนี้ตอนแรกยังดูคลิปผมไม่จบเลย แต่ว่าตอนนี้ดูคลิปผมจบแล้วเอาใจไปเลยนะครับ สวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับ เกลือหายไวสวัสดีคุณเจนิสด้วยนะครับ สวัสดีคุณอาร์โทเรียด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ยังไงเนี่ย ผมจะล็อกคือเดือนเนี้ยช่วงซีซั่นหน้าเนี่ยผมจะล็อกแล้วว่าผมจะไม่ให้รับคนเพิ่มละเอาแค่ เอาแค่เนี้ยเอาแค่คนที่มา บอกผมเนี่ยวันที่ผมไม่ค่อยสบายเนี่ยวันที่ยอดวิวนี่คือมันน้อยมากเลยนะสามร้อยวิวเนี่ยกับหนึ่งร้อยวิวเนี่ยนะครับผมจะล็อกชื่อไว้เลยผมจะไม่รับเพิ่มละไม่ว่าคุณจะเติมเกมหรือว่าอะไรกับผมผมก็ไม่รับเพิ่มแล้วนะครับก็เอาแค่เนี้ย คุณเอสนิวคุณบอลคุณโจเซฟคุณโจนาธานคุณคมกิจ คุณอาร์โทเรียคุณโจเจนิสนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมไปไล่ดูทีหลังก็ได้นะครับอย่างเงี้ยกิจกรรมในที่มาแบบว่าที่ให้กำลังใจกันนะครับก็จะล็อกไว้เลยนะ แต่ใครที่มาคอมเมนต์นะครับแล้วก็อันนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับคนที่ดูคลิปจบคุณยูอาร์เก้าเซเว่นเนี่ยให้คุณยูอาร์เก้าเซเว่นเอาไว้ก่อนเพราะว่าคุณยูอาร์เก้าเซเว่นเพิ่งได้ไปเนาะ นะครับยังไงเดี๋ยวผมก็ล็อกชื่อไว้เลยนะครับคุณบอลวชีวิต ได้มีชื่อผมแล้วปะนะผมจำไม่ได้นะเหมือนมีเรื่องวะ นะต้องมาดูกันอีกทีนะวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนด้วยที่ดูคลิปจบนะครับใครดูจบพิมพ์มาหน่อยว่าหนึ่งหกนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคำอวยพรนะขอให้หายไวนะตอนนี้อาการถามว่าดีขึ้นไหมผมว่ามันก็โอเคขึ้นอยู่นะนะครับแต่ว่าเวลาเดินเวลาอย่างเงี้ยมัน ค่อนข้างที่จะมึนหัวอยู่นะครับมันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะมันมันไม่ค่อย balance อ่ะ <laughs> มันเดินจริงๆอ่ะมันเดินมันก็ไม่เป็นไรมันลุกแบบบางทีลุกไปทำกับข้าวอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยแต่พอเดินแบบเดินสักพักเริ่มแบบจะไปเก็บห้องเนี่ยเริ่มเวียนละเริ่มเวียนละ <laughs> ก็เลยต้องมานั่งพักนะวันนี้ก็โอ้โหไม่ทำอะไรนอนทั้งวันเลยไม่เป็นงานทำการทำการทำงานทำงานทำงานทำการ ทำการทำงานนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันไม่ว่าจะยอดวิวเยอะเนี่ยอย่างเช่นคลิปนี้ยอดวิวแค่หนึ่งร้อยกับสองร้อยเก้าสิบสองนะครับทุกคนก็มาดูกันทุกคลิปเลยนะขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับเดี๋ยววันพาซีซั่นนี้ผมจะจำกัดแค่คนแค่นี้แหละแล้วก็สุ่มแจกกันนี้เลยนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับถ้าก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะเจอกันนะผม